ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft ใน map Diversity สาม มันเอง เย้ อ่าในตอนนี้นะฮะเราเล่นใน map Diversity สาม สร้างโดย Q Magnet นะฮะ ซึ่งได้ไปอ่านข้อมูลมานะ แมปนี้ใช้เวลาสร้างถึง ยี่สิบเอ็ด เดือน ก็ประมาณเกือบ สอง ปี ครับอีก สาม เดือนก็ครบ สอง ปีพอดีเลยอะ อย่างแรกนะฮะ เราก็ไปทางนี้เลย เพราะว่ามันมีปราสาทอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวปรับไมค์ก่อน โอเค ตอนนี้นะฮะ คลิปจะสังเกตได้ว่าตัวเลือกของคลิปนั้นอ่ะบางเครื่องนะ อย่างเช่นทีวีก็อาจจะมีนะฮะ เอ่อ เอฟ สาม เอ Fix Frame Rate ish โอเค ถ้ามองไม่เห็นช้างให้กด เอฟ สาม เอ ซึ่งนะฮะ สังเกตตรงแบบพวกทีวี สี่ เค อะไรอย่างงี้นะฮะ หรือว่าพวกจอคอม สี่ เค อะไรอย่างเงี้ย เน็ตแรงๆอะนะ ที่สังเกตได้ว่าตัวเลือกของวิดีโอเนี่ย สามารถดูได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี นะฮะ หรือว่า สี่ เค นั่นเอง อันนี้อะไรเนี่ย กระจก เออ เออ ทำได้ไง อันนี้ เอ่อ adorable adorable ไม่เข้าใจมุกนี้ไม่เก็ต อันนี้ the Flintstone โอ้โห Flint Stone โอ้โห จริงๆเลยเขาเล่นมุกวะเนี่ย Lamp Shop อืม เก่งนะเราเนี่ยฮะ อ่า ถ้ามีรูปอะไรอีกไหมเอ่ย อันนี้มัน Shulker Box นี่ เปิดไม่ได้ โอเค ไหนห้องนี้มีอะไร โอ้ ด่านนี้นี่ยากมากเลยนะ กว่าจะผ่านได้ โอ้โห โอเคแล้วฮะ แล้วหลังจากนั้น โอ้ย อะไร อ๋อ Shader Pack โอเค โอเค นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ออฟ อ๋อ beacon อ๋อ โอเคนะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย อ๋อ นี่ประตูเนี่ย อันนี้มัน trapdoor นี่ เฮ้ย กดไม่ติด ฮัลโหล โอ้โอ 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 สักครู่ เออ เมื่อกี้ถึงไหนนะ เมื่อกี้มัวแต่ยุ่งกับเมาส์เสียนะ เดี๋ยวค่อยไปเรื่องเมาส์อีกทีนึง เอ๊ะ เมื่อกี้ดูถึงห้องไหน ห้องนี้ดูยัง ดู ยังไม่ได้ดู แล้วก็ไม่มีอะไร งั้นเราขึ้นชั้นสองกันเลยดีกว่า โอ้โห กระจก โอ้ สวยจังเลย กระจกของ Shader Pack เย่ โอ้โห นี่ประตูภาษาอะไรเนี่ย โอ้โห ว้าว เว้ย เฮ้ย เฮ้ย เจ๋ง เขาทำได้ไงอะ ทำได้ไงอ่ะ อันนี้คืออ่างอาบน้ำ อันนี้ก็คือแบบห้องอาบน้ำฝักบัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ ฝักบัว เออ ไอเดียฉลาดดี เนี่ย เฮ้ย ซอมบี้มันเจ๋งอะ แต่ถ้าสมมติเราหันหลังให้มัน มันก็ไม่ได้สินะ เนี่ย โอ้โห เจ๋ง มันเราไปที่อื่นกันต่อเลยดีกว่า เอ่อ ตรงนี้มันมี river แต่อย่าเพิ่งโยกฮะ เดี๋ยวเราสำรวจบ้านหลังนี้ให้ครบก่อน นี่นะฮะ โอ้โห นี่มันชั้น เอ่อ ระเบียงหรือเปล่า เออ อันนี้มันเป็นแบบปิกนิกเนาะ มีทางขึ้นอะไรด้วย ขึ้นดูดิ โอ้ โซลาร์เซลล์ ว้าว very good ideas โอ้โห เจ็บ โอเค แล้วก็มีตรงไหนอีกเอ่ย ตรงนี้ไม่มีอะไร เอ๊ะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ห้องน้ำไงดูไปแล้ว ใช่ปะ ใช่ เออ แล้วทางขึ้นต่อไป โอ้ โอ้โห ทางขึ้นที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ ทางขึ้นที่ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ คงต้องขึ้นทางนี้จริงๆนะฮะ โอ้โห ถ้า ถ้ามาเดินอย่างนี้ในชีวิตจริงนี่ อ้วกแตกอ้วกตายกันระหว่างขึ้นบันไดเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห เมาส์เสียนะ ก็ไอ้เมาส์ที่เงียบๆนั้นก็มันเสียไปนะฮะ แค่ตกนิดเดียวแปะเลยนะฮะ มันก็ร้อยเก้าสิบกว่าบาทอะนะ นี่มัน Diversity สอง โอ้โห คิดถึงมากเลย เอากดหน่อย แฮ่ๆ อืม เอ้า เตียงนอนสวยมากเลยนะฮะ มันมืดอะเนาะ แทนที่เราจะเล่นด้วยแบบ เอ่อ อะไรนะ ไม่ใช่ Shader Pack เออ อยากไม่ดูแบบ Shader Pack นะ ก็ไปดูช่องอื่นเอาไป นะฮะ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห หนังสือ อ๋อ Concept Finish it อ๋อ เหลือแต่ Bookshelf Access จะวางยังไงอะ วางไงอะ เอาไปด้วยละกัน อันนี้อะไรเนี่ย อุกกาบาตหรือไง <laughs> อุกกาบาต เย้ มันรีเจนเร็วเนาะ เดี๋ยวเราลงบันไดแบบเจ็บๆกันหน่อยดีกว่า เย้ อ่ะ อันนี้ก็คือ Bookshelf Access เลือกเลย โอ้โห นี่มันที่ไหนเนี่ย อือหือ โอ้ ว้าว เจ๋งอะ อันนี้อะไร โอ้ โอ้ เจ๋ง อันนี้ Dead to Cheater โอ้โห Awesome Map Team นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นผู้สร้างแมปนั่นเองนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะฮะ แต่ Diversity สาม by Q Magnet นั่นเองนะฮะ เอ๊ะ Note should I call it Diversity โฟร์ คือเราใช้ เขาใช้เวลาสร้างนานแบบมากกว่าหนึ่งปีนะ ก็เลยควรจะเป็น Diversity สี่ อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ส่วนความต้องการนะฮะ ก็คือ Java หนึ่งจุดสิบสามจุดสอง นะ ซึ่งอันนี้เป็น หนึ่งจุดสิบสามจุดสอง นั่นเอง Min หก ช้าง Render Distance เรากี่ช้าง สิบหก ช้างเลยเหรอ เฮ้ย เยอะไป สิบสี่ ก็แล้วกันเนาะ โอเค Resource Pack Programmer Art เอ่อ Resource Pack Minenine Pack มีปัญหาไหม Particle or Particles Particle นี่ไง Particles โอเค Cloud off Cloud Cloud off เย้ Bright Bright หรือเปล่า Bright โอเคหก จิก of RAM อันนี้มันเก้า จิก of RAM มีปัญหาไหม <laughs> Optifine มีอยู่แล้วนะ Server Setting เราไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค โอ้โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เอ็ม ซี Edit Programmer Builder ชื่ออะไรอะ อะ Bright More อะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ Builder แล้วก็ Branch Design นะฮะ คนออกแบบด่านนะฮะ คุณอะไรฮะ อ๋อ อดัม ดี จี เอ็ม นะฮะ คุณ Branch Designer นะ Cofusion เว้นวรรคอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ Cofusion นอ Branch Design อีกแล้ว Giga Bof ใครก็ไม่รู้นะฮะ จะฉีกขาอย่างนี้ไม่ขาขาดก็ดี Structure Contributor นุชเหรอ เอ่อ This Map Designer นี่ไง แล้วก็โปรแกรมเมอร์นะ Q Magnet ทำไมต้อง <laughs> มือไขว้หลังอย่างนี้ด้วย อันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้ Disaster Map Team น่ารัก นี่ใคร Command Q U T U of the Pie อะไรเนี่ย Q U T U U of the Pie เหรอฮะ ไม่รู้สิฮะว่าอ่านว่าอะไรนะฮะ แต่น่ารักดีนะฮะ Branch Design อีกแล้วนะฮะ Render เอ็กซ์ อาร์ โอ้โห เป็นคน Render Render คลิปเปล่า เออ ถ้า Render คลิปมา มา Render ให้หน่อย แอะเราเล่น เอ่อ Terraformer at น้อย ก็คือ the หนึ่งคำว่า โอ้ย ช่างมันเถอะ อ้าวหมดแล้วนะฮะ มา โอ้ อะไรเนี่ย ไปได้ปะ ไปไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ ไอตัวบ้านี่นี่เอง เขาเอาไปใส่ในกระจกได้ไง ไม่เข้าใจ นะฮะ อะไร Reminder the code is the name of creator of diversity Jasper ดี เอ็น ฮะเราเล่นเราเล่นเราเล่น Q Magnet Q Magnet ใส่เข้าไปนะฮะ Q Magnet เย่แล้วเราก็โยนเข้าไป โอเค good and then โอ้ มีการเคาะระฆังด้วย โอ้ เออ เราปิดไปก่อนดีกว่านะ นะ โอ้โห มืด มืด มืดเลยนะ Shader Pack อืม ช่องอะไรอะลงไป ลงไปดิ คอนโซลสองพันสิบเก้านะ โอ้ปรึ๊บ เฮ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย ฮัลโหล เฮ้ย อะไร อะไร อะไรอะสีเขียวๆอ๋อ Secret Map หนึ่ง of สามหรอ มันมืด เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย มืดอะเดี๋ยวปรับความสว่างของจอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนะ ปรับความสว่างแป๊บหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ปรับแบบ เอ่อ ปรับค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะ อืม เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ปึ๊บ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 โอ้โห สว่าง โอ้ แสบตา ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดี แต่ก็มองเห็นนิดนึงนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้เพิ่มแสงสว่างให้หรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้คือที่เล่นอยู่นี่ก็ต้องแบบเงยคอมากเลยนะฮะ กว่าจะเห็น อึ๊บ อือหือ อื้อหือ อะชืบ อืม อะชืบ โอ้โห อะชืบ อ่า ไปกันต่อเลย มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย จริงๆ มองไม่เห็นเลย อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ redstone โอ้ มองไม่เห็น ถอด shader pack ออก แป๊บหนึ่ง ตืด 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 โอเค ค่อยยังชั่วหน่อย อึ๊บ อะ ไปทางนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ ฮัลโหล ทางอื่นมีไหมอ่ะ โอ้ย เจ็บ ไม่มีก็คงต้องไปทางนี้แหละ เฮ้ย อะชืบ โอ้โห แล้วมาอะไรตรงนี้เนี่ย ใช่เหรอ ไม่ โห ยังรอดอีก อ๋อ ทางขึ้นอยู่นี่ ทางขึ้นอยู่นี่ นี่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  มันเป็นขั้นบันได นี่ไง นี่ไง มันเป็นขั้นบันได โอ้ย ไม่ตายก่อนเหรอ อ่า รอดด้วย Diamonds เย้ ไปกันต่อเลย ถ้าเราตามแสงสว่างน่าจะถูกต้องนะฮะ ทำไมเขาต้องทำทางให้มันลำบาก เอ้ย เอ้ย นี่ไงเจออีกแล้ว Secret Map สองทับสาม จอมันหมุน เมาส์มันหมุนค่อนข้างเร็วอะ เดี๋ยว เอ่อ เอ่อ ฟรึบ ขอรอทำนี้สักแป๊บหนึ่ง โอเค อะตืบตืบมองไม่เห็น อะตืบตืบมองไม่เห็นแล้ว โอ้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  โอ้ my god โอ้ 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 นี่ไงแสงสว่างอีนี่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  อึบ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 ตามแสงสว่าง ไปกันต่อเลย อ่า นี่ไง Secret Map สามทับสาม เย่โอเค โอ้ นี่เราจะวนครบรอบหนึ่งแล้วเนี่ย สุดยอด เอิ่ม ไปตรงไหนต่อ ไปต่อก่อนละกัน เอิ่มขึ้นทางสีขาวนี่เปล่า มันไม่มีทางสว่างอื่นแล้วอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหลอ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้โห ห้องอย่างสวยแต่ข้างนอกอย่างสกปรกนะฮะ เดี๋ยวขอปรับคุณภาพแสงกลับเป็นเหมือนเดิมสักแป๊บหนึ่งนะ มันสว่างเกินไปอ่ะนะ บางที โอเค มืดเหมือนเดิม เรียบร้อย อ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ได้คิดนะ น่าจะเป็นตรงนี้ อ่า ใช่ อันนี้น่าจะเป็นส่วนข้างล่าง โอ้ โอ้โห เก่งมาก ถ่ายเลย ถ่ายเก็บเอาไว้นะ เผื่อได้ใช้ เรียบร้อย ไป เออ teleport up to bridge อ่า นี่มันแบนเนอร์ชัดๆ ปึ๊บ ง้อใส่ shader pack แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ โอเค โอ้โห สวยอีกแล้ว ก้อนเมฆสวยนะ มันดูแบบเป็นสีรุ้งนิดนึงอ่ะ เออ ตอนนี้นะฮะ แดดประเทศไทยอย่างร้อนนะฮะ โอ้โห รีเวอร์ โยกแบบ ปิ้ว โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ อ่า โอ้ โอ้ เจ๋ง ว้าว โอ้ อู้ สีม่วงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ว้าว รวมกันเป็น Diversity สาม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  เสียงอะไร เฮ้ย จอสั่นแล้ว ไม่ ไม่ ฮะ ที่ที่ไหน อันนี้อะไรอะ ไอ้หน้าคิวแมกเนตนี่ ใช่ปะ เออ ใช่ใช่ มองไม่ค่อยเห็นเลย อะเบบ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  Stranger Q M นั่นจะ Q Magnet You are a long way from home เนี่ย A G N E T ใช่ But I feel a connection with you เราเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า ทุย ไม่ใช่ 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 มั่วละ มั่วละ ทำไม เอ่อ do you feel it also? Nope <laughs> ส่งไปอย่างนี้เลย This place is เออ เขาคงขี้เกียจคิดชื่อนะ The monument must be completed อืม อะไร แล้วทำไม มีปัญหาอะไรเปล่า เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มา redstone torch นี่ อ๋อ นี่นี่นี่หน้าคิวแมกเนตจริงๆ หน้าไหน ด้านไหน นี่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  เออ You must find the wool โอ้ Q magnet presented โอ้โห เจ็บตายพอดี Diversity สาม ใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอ้โห มองไม่เห็นเลย อ่า Diversity สามนะฮะ เย่ โอ้โห ว้าว สวยจัง อย่างแรกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ hopper นี่ ใช่ปะ มันกดไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้เปล่า ตรงนี้เปล่า คิดว่าตรงนี้นะ ใช่ปะ ใช่ปะ โอ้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  ไอ้ไอ้อะ โอ้ good โอ้โห special effect โอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย อ่า โอ้โห challenge completion โอเค หืม อย่างสวยงามอุ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเดี๋ยวก็เช้า เดี๋ยวก็มืด เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เห็นปะ เกมนี้ค้างเลยทีเดียว มาเล่นสีอะไรกันดี Dropper ไหม เออ Dropper ก็น่าสนใจเนาะ โอ้ย อ่า Dropper น่าสนใจมากเลยนะฮะ โอ้ อะไรอ่ะ นี่ Dropper โอ้ย นี่ไง Dropper นะ เพราะมันเป็นสีฟ้าจำได้ไปอ่านในมา อ่านในเน็ตมา โอเค วืบ ทำไมเอฟเฟกต์นี้มันขึ้นเร็วผิดปกติ เออ อ๊บชุบ อ่า โอ้ สวยมากเลย ไหนลองปรับเป็นสิบหกดิ สิบหก อ่ะ โอเค อึบ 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 อ่ะ นั่นสีม่วงอะไรอ่ะ น่าจะรู้สึกเอลท่ามั้ง เราจะลงไปตรงนั้นเหรอ เอ้ย อยากรู้ว่าทำไมเด้งดึงได้น้อยนะฮะ อย่าลืมนะ ให้กด space bar นั่นเองนะฮะ จะช่วยลดแรงกระโดดได้นั่นเองนะฮะ แล้ว อ่ะ อ๋อ เจ๋ง เหมือนตอน Diversity สอง เลยนะ ใครยังไม่ได้ดู Minenine Diversity สอง อะ ไปดูได้นะฮะ เติร์ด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  โอ้ อะไรอะ อ้าว สมุด อ๋อ อยู่นี่ Did you know my you move อ๋อ สามารถวิ่งได้ อันนี้รู้แล้ว เพราะทำประจำ แต่ก็ไม่เคยผ่าน Turning ขาวออก โอเค หนังสือขยะโยนทิ้งซะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแมปตรงกลางกันเลยดีกว่า อันนี้ให้ทำอะไร วิว โอ้ โอ้โห โอ้ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย เดี๋ยวนะ มันมี advancement อะไรหรือเปล่าแล้ว เอ่อ มี Ultra Map มี Puzzle Survival Dropper Complete in thirty or death Reach the bottom โอ้โห ยากอะเนี่ย เราจะ complete ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่มันแมป Diversity หนึ่งนี่นะ เนี่ยมันแบบ Diversity หนึ่ง Diversity สอง เฮ้ย ไอ้ หยาโอ้ นึกว่าไม่ผ่านซะละ อะตืบ เฮ้ยอ๋อรอด เฮ้ยถ้ามันกล่องไม่ใช่เหรอแล้วกล่องไป อยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะไม่เข้าใจ กล่องวางอย่างนี้ได้ยังไงอะอยากรู้กล่องวางข้างกำแพงได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ้าวรู้สึกเราต้องลงไปต่อใช่ไหม แต่ว่าโอ้โห Diversity สองนี่แบบ ใครสำเร็จ Survival อันสุดท้ายโอ้โห เฮ้ยนี่มันแบบ Diversity สองถ้ามองในมุมมองเนี้ยโอ้ยเหมือนมากเลยอะเหมือนของจริงมากเลยอะเราไปกันต่อดีกว่า โอ้โหนั่นมันตัวอะไรน่ะ เฮ้ยนี่ไง เนี่ยแต่ button มัน <laughs> มันมันเป็นอย่างนี้โอเคมันก็เนาะ แล้วเราจะไปยังไงอะ คงไม่ได้ลงโลกตายหรอกมั้ง อ๋อ you finally it อ๋อ close call อ๋อได้แล้วเหรออ๋อ good good you finally made it I have waited so long ไม่นะเราแป๊บเดียวเอง I almost fell asleep High five เย่ อ้าวโอ้ มีใครอู้ ต่อไปนะเรามาอันสีฟ้ากันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาชีพ ไปวุ๊บ อ้าเออ เออเออตึบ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 โอ้ไม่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  เจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ้า นิดเดียว เออชีพ อ่ารอด โอ้ my god โอ้ย It's out of control อะชูบเย่ อะตึบ อืม ไปข้างล่างสุดแล้วมันไม่มีอะไรอะ หรือข้างล่างสุดมันมีอะไร อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นไปได้ อ๋อลืมมองเลือดไปเลย มัวแต่พลังงานบางอย่างอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ยอย่างนี้จะสำเร็จ advancement ไหมเนี่ย ไม่สำเร็จก็คงไม่เป็นไรหรอก เพราะเราไม่ได้แค่ advancement เอ๊ะหรือว่า อาจจะมีก็ได้ เลือดรีเร็วๆสิ เลือดรีเร็วๆอันนี้สูงมากเลยนะ รีรี regen เร็วๆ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  เร็วๆโอเคไปได้ โอ้โห โอ้โห จะถึงไหมเนี่ยอา regen เร็วๆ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 มันก้อนเมฆชัดๆ เออชุบ โอ้โห อ่า นี่ไง ที เอ็น ที อุ้ย ตกใจ ไอ้บ้านี่ Perfect you magnet to enemy airport to I F F ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาทำไม เนี่ยนะ ไม่ใช่ช้าง border ดิ เออ นี่ไง เอาก็ โอ้ ฮะ ตั้งตัวไม่ทัน ต่อไปไม่เอาดีกว่า เอาเอาเอาอันนี้ อันนี้ อันเนี้ย อันเนี้ยแหละ อันเนี้ยแหละ สีเหลือง โอ้โห อู้อย่างนี้จะผ่าไหมเนี่ย ว้าว มันโซลายตา โอ้ my god ทางขึ้นมันอยู่ไหน อ่านี่ไง ตืบ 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 แต่มันสวยมากเลยนะ โอ้โห ทำได้ไง ถ้าทำจริงๆก็คงปวดหมดมือตายอ่ะ ต้องใช้ เอ็ม ซี ดิ Hurry we need to receive him right away but I don't know how to do it งั้นก็ไปตายไป It has something to do with this. Take it เอาไป Spark บุ้ม โอ้ เจ๋งดีนะ Core totally a robot part ต่อไปอันนี้ อันนี้ อันนี้ อ่า เราจะเล่นแบบ เอ็ก โอ นิดนึงนะ ชืบ อ่า โอเค ปิ้ว ปึ๊บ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  โอ้โห โอ้ เออตั้งตัวไม่ทัน ตลอดอ่ะอ่ะอ่ะโอ้ ไม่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 อ่า ตัวบ้าอะไรเนี่ย Good good let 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 me hit you ไม่ใช่ Flow use your anger and strike me down อ๋อ ให้ฆ่า มายังเกิดโอ้ให้ฆ่าทำไมไม่รู้ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวต่อไปอันนี้ อันนี้อ่ะปรึบชุบอ๊บโอ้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  my god oh my god oh my god ฮึบอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เราก็จะผ่านกันแล้ว นี่ขนาดวิ่งตอนบินแล้วนะเนี่ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้โหไม่น่าจะผ่าน advancement นะ เพราะมันเป็น dropper ไง เออ มันยาก โอ้โห ผ่านได้ไง ไม่เข้าใจ นี่ไง ไอตัวเขียว โอ้ ไม่ใช่ แมทโบบิเล่ <laughs> ล้อสวิล ใครขโมยอ่ะ ใครขโมยล้อไป นั่นมัน observer นี่ We should fix it before the Joker get away คือไม่ได้ดู เข้าใจไหม ไม่เข้าใจอะไรคือ แบทโมบิเล่ โทรศัพท์เหรอ There must be a spare around here somewhere ต้องการล้อแบบนี้เหรอ ทำไมรถรูปร่างทุเรศจัง นี่อะไรเนี่ย โอ้โห เอาไปให้หมดเลย นี่คือการปล้น อ่า แบท แมทโมบิเล่พาร์ท เย่ เอ้า สรุปล้อเป็นแตงโม เดี๋ยวเราเริ่มอันทางบนสุดเลยตรงกลาง โอเค อะชืบ อ้าวไม่ถึง อืบ ไป มันคืออะไร โอ้ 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค ยังรอด อะชืบ โอ้ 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 โอ้โห ปั๊มคิวรัวๆ อ๋อ ไม่ตายด้วย no ไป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 กันต่อ ไปเซ่ เราได้หัวมาด้วยนะเนี่ย ฮึบ ไม่ถึง โอ้ เดี๋ยวเราไปตอนนี้สักครู่หนึ่ง ไปไปสิ ไป ไปสิ ฮัลโหล โอเค ฮึบ อะชึบ โอ้โห เป๊ะ เป๊ะ เก่ง เอิ่ม ไม่น่าจะใช่ทางนี้ สักเท่าไหร่ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่ตรงนี้ นั่นตรงนั้นน่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุด เอา เอาหัวมาทำไมให้ใส่เงี้ยเหรอ โอ้ เราจะลงยังไงอะ เฮ้ย อะไร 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 ไม่ใช่ ดอก มันนี่มัน dropper เราก็คงต้องรอตรงเนี้ยเนาะ ต้องลงตรงเนี้ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ เออ ขนาดไม่มีอะไรเลยอะ เอ้ย ตกลงไปก็ตายสิ เออ ลองดู อ้อ สูงเกิน บางทีอะนะ ปล่อยเซ่ ไป โอ้ เฮ้ย เย้ ไปกันต่อ อือหืออ่ะลองเสียงตาย โอ้โห โอ้โหทางนี้แน่เลย โอ้ ตาย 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 ตายอย่างถ่องแท้และแท้ถ่อง โอ้ my god โอ้ เบรกไม่ค่อยอยู่นะฮะ เจ็บ เย่ อ๋ออะไรเนี่ย redstone ข้างล่างมีอะไร โอ้ เกือบตก เออ เฮ้ย เย้ คนเก่ง สองพันสิบเก้า นะฮะ รู้สึกว่าต้องเดินบน redstone เพราะข้างล่างมันเป็นพื้นนะ โอ้โห ชัดเจน ว่าเราต้องเดินบนพวกนี้นะ คือไม่อยาก ไม่อยากตกนะ เพราะฉะนั้นเราจะกดชิปเอาไว้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและสินทรัพย์นะฮะ อ๋อ มันคือเกมบันไดงูดีๆนั่นเอง เหมือนให้เรามาจำลองเป็นงู ไอ้สีแดงมันน่าจะตายนะ เพราะมันแปลกๆ คือเราต้องไปตรงไหนเอ่ย ไม่กล้าเดินเร็ว ไม่กล้าเดินเร็ว อ๋อ คือแบบสีแดงมันอาจจะเป็นทางลัดให้ไง แต่เรากลัวพลาดนะ บอกไม่ ไม่ขับเร็วนะ ก็ขับเร็วเร็วนะ ตอนนี้ขับเร็วแล้ว โอ้โห โอ้